สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการจุจูออนทัวร์ครับ วันนี้ก็จะมีสาระหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มี ของเล่นใหม่ จริงๆมันไม่ใช่ของเล่นหรอกนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีเรือลำใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นเรืออลูนะครับ มันมีความเบานะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัดนะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ บอกเลยว่าลำนี้ผมซื้อมานะครับ ไม่ได้รับการสนับสนุนมานะครับ ผมซื้อมานะครับ นี่ครับอยู่ข้างหลังผมเองนะครับนี่เป็นไงครับ เป็นเรืออลูยาว2เมตร40หรือประมาณ8ฟุตนะครับ เป็นเรือที่เบามากนะครับ ทางด้านคนที่เขาต่อเรือลำเนี้ยเขาบอกว่าพี่เรือลำเนี้ยนะครับ สามารถยกคนเดียวได้นะครับ ผมบอกเฮ้ยพี่เรืออลูอะไรวะมันยกคนเดียวได้นะครับ ยาวตั้ง8ฟุตนะครับ แล้วก็กว้างเมตร10นะครับ ผมบอกยกคนเดียวได้จริงๆพี่ ผมไม่เชื่อไงแล้วผมก็ลองสั่งมาดูนะครับแล้วปรากฏว่ามันก็ยกได้จริงๆครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ ลองยกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันมือเดียวจริงได้ป่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ออกมานะครับ นี่นะครับ เรือเปล่าๆเพียวๆนะครับ เดี๋ยว เราจัดท่าให้มันดีก่อนนะครับ ย่อหน่อยเพราะว่าผม หมอนรองกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ นี่เขาบอกว่ายกคนเดียวได้ท่านผู้ชมดู แม่งยกคนเดียวได้จริงๆว่ะนี่นะครับ นี่ นะครับน้ำหนักก็ประมาณสัก20ถึง30 โลนะครับ อย่างไม่เป็นทางการนะ ผมก็ยังไม่ได้ชั่งดูว่า มันหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถูกใจผมมากๆเลยครับ เรือลำนี้นะครับ นี่นะครับ กว้างเดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อน นะครับ อันนี้ก็ รู้อย่างเดียวก็คือกว้างนะครับเมตร10ตั้งใจนำเสนอท่านผู้ชมเลยสำหรับคนที่อยากมีเรือนะครับ แล้วก็งบน้อยนะครับ สามารถจัดลำนี้ได้เลยสบายนะครับ แล้วก็ผมก็ได้บรรทุกใส่รถผมมานะครับ รถกระบะ4ประตูนะครับ ออกมาสบายๆเลยครับ เบาด้วยนะครับ คือกว้าง เมตร10ก็คือกว้าง110เซนนะครับ ความลึกของมันก็คือจากขอบเนี่ยถึงเนี่ย43เซนนะครับ แล้วก็ความยาวของเรือเนี่ย240เซนนะครับ ก็คือ2เมตร40นั่นเองนะครับ อลูมิเนียมหนา2มิลนะครับ ซึ่งมันเป็นอลูมิเนียมตามมาตรฐานเลยนะครับ ที่ใช้ทำเรือกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็หนามา2มิล นะครับถูกใจผมเลยท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดแล้วก็สามารถนำขึ้นรถกระบะเราเองได้นะครับ ผมรถแคป4ประตูยังใส่ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวตำรวจจับด้วยนะครับ เพราะว่ายื่นออกมาแค่ประมาณ กระบะเราเนี่ยรวมทั้งฝาท้ายเนี่ยประมาณ2เมตร นะครับ ก็ยื่นออกมาประมาณสัก40 เซนนะครับ ก็สบายๆนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย นะครับ ก็ลำนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมสั่งมาแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักคนขายด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเสิร์ชหาดูเรือใน Facebook อ่ะแล้วเจอพอดีนะครับ ลำนี้ก็ถูกใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู งานของพี่เขาดีกว่านะครับ ว่าเขา เชื่อมได้ดีขนาดไหนแล้วก็เป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาดูกัน นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านท้ายเรือนะครับสำหรับเกาะเครื่องนะครับ เรามีเครื่องอยู่แล้ว นะครับ เครื่องเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเรานะครับ ที่นั่งเรานี่เขาด้านล่างเนี่ยเขาอัดโฟมไว้นะ อัดโฟมไว้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแผ่นทั้งก้อนเลยเพื่อเวลาเรือจมนะครับ มันจะได้ไม่จมทั้งลำนะครับ นี่เขาอัดโฟมไว้นะครับ เรือนี่เบามากนะครับ นี่นะครับ ก็มีเขาเชื่อมกระดูกไว้นะครับ ผมได้ ลองขึ้นมาเหยียบแล้วนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงดีนะครับ สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือท้องแบน นะครับ นี่แล้วก็เดินหัวเรือ นะครับ ตรงหัวเรือก็มีมอเตอร์ไกด์ ไว้ให้ติดนะครับ นี่นะครับ เป็นเรือท้องแบนนะครับนี่เดี๋ยวให้ไปชมดู นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเชื่อมรอยแนวเชื่อมอะไรก็ถือว่าโอเคนะ เป็นเกล็ดปลานะครับ ถือว่าโอเคเลย นะครับ นี่แล้วก็ที่สำคัญคือ เขา ติดโลโก้มาให้แล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ผมสั่งมาจากเจ้าเนี้ย นะครับ ตอนผมสั่งเขาก็ไม่รู้จักผมด้วยว่าผมคือใครนะครับ ผมก็จ่ายในราคาเต็มนะครับ ไม่ได้มีส่วนลดอะไรนะครับ นี่นะครับ เพียงแต่ว่าอยากนำเสนอไงอยากให้ท่านผู้ชมได้ มีกันไว้ใช้นะครับซึ่งราคามันไม่แพงไง นะครับสำหรับคนที่อยากมีเรืออย่างผมอะนะครับ ต้องการเรือลำเล็ก ๆนะครับ นี่ สบายๆนี่ด้านท้ายนะครับ มีรูระบายน้ำออกให้ด้วย นะครับ นี่มีกระดูกอะไรให้เรียบ นะครับ ก็ นะครับโอ้โหนั่งคนเดียวก็สบายครับท่านผู้ชม นะ คนเดียวนี่สบายเลยนี่เราว่า เครื่องเกาะท้ายนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับวิ่งได้เลย สบายเลยนะครับโอ้โหท่านผู้ชมนะครับ รอกันนานเลยสิครับแหมผมก็รอนานนะครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้ง ล้อลากเรือนะครับสำหรับเรือรูนี้นะครับก็ได้สั่งซื้อล้อลากเรือมานะครับ นี่นะครับก็สั่งซื้อจาก Lazada มานะครับล้อลากเรือนะครับจำเป็นจริงๆนะครับที่ต้องมีล้อลากเรือนะครับเพราะว่า ผม ถ้าจะใช้เรืออลูลำนี้นะครับลำเล็กอันเนี้ยก็ต้องคนเดียว นะครับสองคนก็นั่งได้แหละนะแต่ว่ามัน จะดูคับแคบไปหน่อยแต่ถ้าคนเดียวนะโคตร work เลยท่านผู้ชมบอกให้เลยนะครับโคตร work นะครับ ก็เลยต้อง รอนะครับรอล้อลำนี้นะครับรอล้ออันนี้นะครับมานะครับส่งจากต่างประเทศมานะครับ มันก็เลยนานหน่อยก็เลยทำให้ คลิปนี้ออกไปนานหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะเราจะมาติดตั้งล้อ ท้ายเรือกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรือเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆที่ปักคันที่ปักร่มกันแดดอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวให้ผมไปลองตกปลาดูสักหนึ่งครั้งก่อน นะครับจะได้เอามา คำนวณดูนะครับจะได้มาดูนะครับว่าสมควรที่จะเอาคันเบ็ดไปปักตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาเรือเนี่ยไปลองดูก่อนนะครับ ดูที่ว่ามันจะใช้งานดีแค่ไหนครับท่านผู้ชม โอเคไปติดตามกันได้เลยครับอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นทริปลองเรือนะครับท่านผู้ชมนะก็ตอนนี้ผมก็ได้เอาเรือเนี่ยลงในลำคลอง นะครับซึ่งเป็นคลองสาขาต่อกับคลองพันท้ายของสหกรณ์นะครับ กำลังจะออกไปลองเรือแล้วก็จะลองตกปลาดูนะครับ เดี๋ยว ก็กะว่า เดี๋ยวเราจะไปลองนะครับท่านผู้ชมไปลองตกปลาดูนะครับแล้วก็ลองขับเรือดูด้วยเป็นไงนะครับ ตอนเราเอาเรือลงมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเบามากนะครับท่านผู้ชมเบาจริงๆเลย เรือนี่แบบเนี่ยแค่ผมไม่ได้พายไม่ได้อะไรนะดู ลมมันแค่พัดมานะครับทำให้เรือเราลอยแบบ ลอยแห้งเต้งออกมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม มันดีมากๆเลยนะครับสำหรับลำนี้นะครับอันนี้ผมก็ใส่สัมภาระแบบอย่างเยอะเลยท่านผู้ชมนะครับมี เก้าอี้นั่งนะครับสำหรับตกปลาไม่ใช่เก้าอี้เนี่ยเป็นกล่องสำหรับตกปลานะครับแล้วก็มีถังน้ำมัน มี ออกกุ้งนะครับออกกุ้งเป็นถังออกกุ้งเป็นแล้วก็มีน้ำดื่มนะครับก็โหยังสามารถที่จะนั่งได้อีกคนหนึ่งเลยท่านผู้ชมนะนั่งมาสองคนนี้นั่งสบายเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องแล้วก็จะลองไปกันแล้วท่านผู้ชม นะครับ ดูครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับทริป เอาเรือลงมาเทสนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เหมาะแก่การใช้คนเดียวหรือ2คนได้สบายเลยนะครับ เครื่องที่ผมใช้เนี่ย4แรงนะครับโอ้โหขึ้นน้ำดีมากเลยท่านผู้ชมนะพอเราขึ้นน้ำนี่เรือมันจะเบาวิวเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือมันไม่โค้งด้วยนะครับ เราเดินเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยมันไม่ค่อยโค้งนะครับ แต่ว่ามันก็มีโค้งบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ถึงกับแบบน่าเกลียดอะไม่ถึงกับแบบเฮ้ยลงไปถึงแม่งโค้งเลยว่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่า ลำนี้ถือว่าตอบโจทย์ผมได้ดีมากๆเลยครับตอนนี้ผมก็ใส่ท้ายรถกระบะมานะครับแต่ว่าตอนที่ใส่ท้ายรถมานะครับตอนใส่ที่แรกอะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนเอาเรือขึ้นท้ายกระบะแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาเรือมาลองแล้วกันนะครับแต่ว่าก็ติดเบ็ดมาด้วยนะครับก็ลองมาหย่อนดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูว่าเผื่อมีลูกฟุกนะครับว่า อาจจะได้ปลาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็เลยติด เบ็ดมาบ้างนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ก็ไม่โดนปลาสักตัวเลยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชมจนมาถึงนาทีนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ติดตามกันนะครับ อุตส่าห์ กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ สำหรับทริปนี้นะครับผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะเอาเรือไปทำอะไรจะไปไหนจะไปตกปลาอะไรที่ไหนต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับ โอเคไปแล้วครับอย่าลืมกดติดตามนะครับJuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายกับเรือ8ฟุต นะครับอลู8ฟุต ไปแล้วบ๊ายบาย